โห นี่โรงแรมของพี่จริงๆเหรอเนี่ย
มึงก็รู้อยู่แล้วนี่ เรื่องชีวิตก็รู้หมดแล้วจะถามทำไม
โหพี่ว่านะ ก็ผมไม่กล้าบอกพี่อะว่าผมเป็นใคร ผมกลัวว่าถ้าพี่รู้ความจริง พี่จะไม่กล้าคุยกับผมเหมือนเดิมอะ
แล้วนี่คิดจะหลอกกูไปถึงเมื่อไหร่ ถ้ากูไม่ล้มหัวฟาดพื้น มึงจะหลอกกูไปจนตายเลยใช่ปะ
ก็ไม่แน่นะ
ไอ้ตุล
ผมก็หาโอกาสบอกอยู่นี่แหละครับ แต่พี่ก็รู้ความจริงแล้วนี่ ถ้างั้น เราเลิกเอาเรื่องอดีตมาพูดกันดีกว่าเนาะ
แล้วที่มาเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงเรื่องอดีตจะมาทำไม
ผมจะมาพูดเรื่องอนาคตอะ อนาคตของผมกับพี่ไง
อะไรของมึงเนี่ย มึงทำอะไรเนี่ย
ก็ หอมแก้มพี่ไง
ลามปามนะมึงอะ
พี่ว่าน พี่มันเป็นอนาคตของผมได้ไหมอ่ะ ผมอยากมีพี่อยู่ในอนาคตนะ
แต่กูจะต้องย้ายมาทำงานที่นี่ แล้วมึงก็เรียนอยู่กรุงเทพ คนละจังหวัดเลยนะ
กรุงเทพชลบุรี ก็แค่ปากซอยปะ ผมขับรถมาหาไปเช้าเย็นกลับทุกวันยังได้เลย
แต่กูแก่กว่ามึงเกือบ4 ปีเลยนะ
ไม่เป็นไร ผมชอบคนแก่ พี่ว่าน่า อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นได้ไหมอ่ะ ผมอยากเป็น safe zone ของพี่จริงๆนะ อยากให้พี่สบายใจที่จะพูด สบายใจที่จะคุย เหมือนที่พี่ไว้ใจทีเล็กมันอะ
ลองก็ได้
ลองอะไรเรา
ลองคบดูก็ได้ อีกอย่างกูก็แก่ละ ไม่อยากเลือกเยอะเสียเวลา ไอ้ตุล
อยากทำแบบนี้มาตั้งนานเรา
มากไป